Hollywood Game Night Thailand ยาสีฟันซิสเทม มา Ultra Care and Protect เอเซนต์ Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทางช่อง สาม HD เวลา หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเราทุกวันอาทิตย์นะเรามีนัดกันแบบนี้นะฮะ
ครับ
วิธีการก็คือต่อจากนี้ไปคุณจะไล่ตอบสถิติกัน ผมจะมีสถิติในโจทย์นะครับ ในหมวดหมู่ต่างๆมาให้ แล้วคุณก็ลองบอกตัวอย่าง ถ้าตอบถูก
ฮะ
มีเสียงติ้งปุ๊บคุณก็ไปตรงนู้นแล้วก็โยน
โอเค
ถ้าโยนเข้าถ้วย หมายเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหน้ามีสามถ้วย
ครับผม
หมายเลขสองมีสองคะแนนก็คือสีน้ำเงินซ้ายและขวา
ฮะ
และตรงกลางลึกๆนั้นสามคะแนนครับ
ว้าว
พยายามเล็งและดูซิว่าคุณจะได้คะแนนแซงกันตรงนี้หรือเปล่า และนี่คือเกมตอบโดนโยนแต้ม
สบาย
พร้อม
พร้อมครับ
หมวดหมู่ของคุณก็คือ หมวด ยี่สิบ ประเทศที่ได้เหรียญรวมมากที่สุดในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ กรุงโตเกียว
โอ้โห
มันคือประเทศอะไรบ้างคุณลองนึกดู
ฮะ
แล้วลองตอบมา ตอบได้ได้โยนแต้ม พร้อมแล้ว เริ่มประเทศอะไรบ้างครับ
สหรัฐอเมริกาครับ
สหรัฐอเมริกามีไหม มี โยนให้ลงครับ
เขาแข่งไปแล้วเหรอ
โอ้ย
กีฬาเขาแข่งกันไปแล้วเหรอคะ
เขา สองพันยี่สิบ
เรียบร้อยแล้วค่ะ สองพันยี่สิบ
อาสองพันยี่สิบ
ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้สองพัน
สองพัน
ผ่านไปแล้ว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบนี่ สองพันยี่สิบสาม แล้ว
จีนค่ะจีน
ประเทศจีน มี โยนให้ลงครับ ไม่โดน
หมดเวลาก่อน
ยัง
อาหมดเวลาแล้ว
ไม่เลิกอีก
ประเทศอะไรดีครับ
รัสเซียฮะ
รัสเซีย มี โอ้ย โอ้ยนิดเดียวประเทศอะไรครับ
เกาหลีค่ะ
เกาหลีครับ ได้ ได้แล้วสุดยอด ประเทศอะไรครับ
ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่น ได้ โอ้โห โอ้โห ประเทศอะไรครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียมีไหม มี
โอ้ยอาเก่งอาเก่งอ่ะ
โอ้โหพวกคุณเก่งจริงๆเลย โอ้ประเทศอะไรครับ
สเปนฮะ
สเปนมีเหรอ เฮ้ย ประเทศอะไรดีครับ
นิวซีแลนด์ค่ะ
ได้ด้วยประเทศ
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์มีไหม โอ้โห เก่งมากเลย โอ้ยไม่ลงประเทศอะไรดีครับ
โปรตุเกสฮะ
โปรตุเกสครับ ไม่มีครับต่อแถวครับประเทศ
อิตาลี อิตาลีค่ะ
อิตาลีครับ มี ไม่ถึงครับประเทศอะไรครับ
บราซิลฮะ
บราซิลมีไหม มี
เฮ้ยไม่รู้ว่ะอุ้ยเก่งว่ะ
ประเทศอะไรดีครับ เอ่อโปแลนด์เอ่อโปแลนด์ หมดเวลาโอ้โห คุณเห็นเปล่าว่าเขาตอบได้เก่งมากเลยอ่ะพวกคุณ อะไร
สายตาคืออะไร ก็เฉย
โหจ่องทึม
สายตาดีนะกูยังมองไม่เห็นเลย
เอาได้ไปนะครับตอบถูกเยอะมากแต่โยนไม่ค่อยลงนะครับได้ไปอีกสี่คะแนน ต่อไปเรามาดูอีกทีมหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเปลี่ยนทีม
มานี่ ไปอ่าดูนี่ดูนี่
ต่อจากนี้ไปหมวดหมู่ของคุณเนี่ยแทบจะไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าคุณสามารถทำได้แน่ๆมันอยู่เกี่ยวข้องกับพวกคุณเลย
ได้หมดตอบอะไรก็ถูก
อ่ะอะไรอ่ะ
หมวดยี่สิบอันดับหนังไทยทำเงินสูงสุด
ง่ายอ่ะ
หนังพวกเราทั้งนั้น
สบายอยู่แล้ว
ขอขอตอบหนังคุณฟ
ฟอยเอาฟอยก่อนเลย
เอาปัจจุบันหรือว่าทั้งหมดทั้งมวล
อยเลย
ตลอดตั้งแต่เราย้ายออกจากถ้ำและเปลี่ยนจากลิงเป็นมนุษย์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตลอดการ
ตั้งแต่เซอร์เปียนเลยเซอร์เปียน
ทำหนังแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ
ตั้งแต่ใช่
ยุคเซเปียน
อ่า
พร้อมเตรียมตัวเริ่มครับ
พี่มากพระโขนง
พี่มาพระโขนง ถูกต้อง
ยืนตรงไหนนะเมื่อกี้ตรงนี้หรือตรงนี้นะ
ตรงโน้นตรงโน้น โยนให้ลง โอ้ยนิดเดียว
โฟคิง
โฟคิง ได้ ลงแล้ว
สับปะเลอ
สับปะเลอ
เออจริงจริงจริง
ได
ล่าสุดสัปเหร่อมา
้
สัตว์ประหลาด
แรง สัปประหลาดก็ได้นะ หนังพี่นี่ไง
โอ้ โอ้ คนหล่อ
ไม่ต้องแอคเร็วไม่ต้องแอคกลับมา
โคตรแอคเลย
ฮะ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักมีไหม ไม่มีครับ
ไปไปไป
เมื่อกี้พี่มากใช่ไหมเป็นแม่นาคแม่นาคพระโขนง
ใช่ แม่นาคพระโขนง
เขามีแต่นางนาคเออนางนาคเหรอ
นางนาค ยังไม่ให้ฟอยครับภาพยนตร์เรื่องอะไรดีฮะ
แฟนฉัน
แฟนฉัน ไม่ได้ครับเอาพี่หอยมา
ก็เยอะนะ
ภาพยนตร์เรื่องอะไรดีครับ
สารแหน่สารแหน่
สารแหน่
สารแหน่อะไรดี
สารแหน่ห้าวเป้ง
สิบล้อ
สารแหน่ห้าวเป้ง
ไอ้นี่ก็เขิมง่าย
ไม่มีครับไม่มีเขิน
โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตค่ะ
อะไรนะ
โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต
โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตมีไหม
เออ
ไม่มีฮะ
แป้ง แป้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งมีไหม
อ่ายอด
มี
ไอ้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 
ไอ้
ผักบุ้งไฟแดง
ไดรี่ตุ๊ซี่แอนด์เฟส
ไดรี่ตุ๊เซียนเฟสมีไหมมี
เฮ้ย เอาแล้ว
เรื่องมัน
สารแหน่
มัน
สารแหน่อีกแล้ว นาทีสอง
นาคีสองมี
โอ้ตาย โอ้มีนาคีสอง
ได้หมด
หมดเวลา
ตกใจ
กลับมา
เหมือนเล่นเอา feel แล้วว่าไม่ได้เอาชนะ
ใจ
เอ ที เอ็ม
เทเลทับบี้เทเลทับบี้
เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์ มี อุ้ยลง อุ้ยลง
ตำนานสมเด็จพระนเรศ
โอ้โห เรียบร้อยพระนเรศอ่อนเลยเรียบร้อย
พระนเรศอ่อนเลย
ออดเลยครับไม่ทันแล้วนะฮะโอ้ตะกี้มีหลายเรื่องเลยนะฮะคุณพวกคุณก็ได้ไปเยอะนะฮะ มีโอ้ตำนานสมเด็จพระนเรศวร มหาราชภาคหนึ่งภาคสองภาคห้าภาคสาม
มีภาคไทยไหมภาคไทย
มีไม่มีสุริโยไทย หลวงพี่แจ๊ส สี่ จี อีเลียมซิ่ง อะไรเยอะเลย
อ๋อแล้วแม่นาคอ่ะที่ตอนพี่ทรายรุ่นนั้นนะไม่
ไม่ได้พี่พี่นนทรี
ทรายอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่รวมเขาเขาเขาเรียกว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นมา
ตอนนั้นตั๋วสี่สิบบาท
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้มันทำเยอะกว่า
เฉพาะวันพระ
อ่าเยอะเลยนะฮะได้ไปเท่าเขาเลยครับอีกสี่คะแนน
ตามอยู่สองคะแนน
สูสีมากๆตามอยู่ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่เท่านั้นนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเกมที่คุณหอยโปรดปรานมากที่สุดเกมหน้าตัดสินกันเลยนะครับข้อละห้าคะแนนจัดให้ท่า
เกมตอบโดนโยนแต้มนะคะเกมนี้คือยากมากมันควรจะตอบว่าอะไรมันถึงจะถูกถ้าโยนไม่ลงก็ไม่ได้คะแนนอีกแล้วก็มีข้อหนึ่งนะคะที่พี่หอยเนี่ยเขาตอบได้แล้วเขาก็โยนลูกบอลไปถึงสองคะแนนเลยนะคะจากตอนแรกที่เห็นพี่หอยเขาเล่นๆเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพราะพี่หอยเลยพี่หอยเขาทำคะแนนให้ทีมเราได้จะบอกไว้ว่าทีมตรงข้ามเนี่ย รอก่อนนะใจเย็นๆเดี๋ยวตามไป